สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ติ๊งจะพาทุกคนมาชมผลงานการรีโนเวทบ้านแฝดลำลูกกาคลอง4ค่ะ หมู่บ้านเพชรอนันต์หลังนี้นะคะ ใครที่อยากได้บ้านแฝดเสมือนบ้านเดี่ยว พื้นที่ใหญ่ ๆนะคะ ต้องชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยทีเดียว หลังนี้นะคะเป็นผลงานการรีโนเวทบ้านของพี่เอ๊ค่ะ ลูกศิษย์ในคลาส private จับมือทำของพี่ติ๊งเองนะคะ อยากจะพาให้ทุกคนไปชมตัวเป็นๆของพี่เอ๊กันเลยดีกว่าว่าพี่เอ๊นะคะ ควบคุมการทำงานบ้านหลังนี้ยังไงกันบ้างใช้เวลาในการรีโนเวทบ้านหลังนี้นานเท่าไหร่ แล้วก็ความยากง่ายในการรีโนเวทบ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ ลูกศิษย์คนเก่งค่ะ พี่เอคะสำหรับหลังนี้เนี่ยพี่เอรีโนเวทนานไหมคะใช้เวลานานไหม
ประมาณเดือนครึ่งเองค่ะ
ไม่นานนะ
ไม่นาน
45 วันแล้วเป็นไงคะชื่นชมกับผลงานของตัวเอง
ค่ะ โอ้ยสวยถูกใจมาก <chuckles>
มีได้ยินว่าประมาณว่าอาจจะไม่อยากขายเลยนะคะ เพราะว่าบ้านสวยจริงๆมั่นใจว่าเดินขับรถเข้ามาแล้วเนี่ยหลังนี้ถือว่าสีสวยมาก
ประมาณนั้นเลย <chuckles> ใช่
รายละเอียดของการทำบ้านหลังนี้มีอะไรบ้างคะหลักๆแล้ว
หลักๆแล้วก็คือ ปรับปรุงเรื่องสีใหม่หมดเลยทั้งหลังนะคะแล้วก็ตกแต่งไฟใหม่หมด
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็แต่งผนังตรง living room นะคะแล้วก็ครัวจัดเต็ม
อือฮึ
นะคะ
บ้านหลังนี้มีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่คะ
48 ตารางวาค่ะ
กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำเอ่ย
3 ห้องนอน3 ห้องน้ำ ค่ะ
เป็นยังไงคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูภายนอกก่อนดีกว่านะคะว่ารายละเอียดด้านนอกเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ
โหบ้านหลังนี้นะติ๊งมีความรู้สึกว่าพื้นที่ใช้สอยเยอะมากไม่ค่อยได้เห็นบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะขนาดนี้นะคะแต่หลังนี้เท่าที่แบบพี่เอ๊ะออกแบบมาเนี่ยเหมือนเราจะเน้น กระเบื้องรอบบ้านเนาะ
ใช่ค่ะปูเต็มเลยค่ะอือฮึ
ปูเต็มพื้นที่งั้นหลังนี้เหมาะสำหรับคนที่
ต้องการพื้นที่ใช้สอยเยอะๆนะคะอืม
จริงๆแล้วตัวบ้าน 48 วาบางโครงการนะคะก็จะสร้างบ้านตัวใหญ่พื้นที่รอบบ้านน้อยแต่สำหรับหลังนี้คือใครที่ซื้อบ้านแล้วอยากจะได้พื้นที่สต็อกหรือจะทำหลังคาคลุมเพิ่ม
ใช่ ถูกต้อง
หลังนี้เหมาะมากเพราะว่าพี่เอฟปูกระเบื้องไว้ให้เต็มพื้นที่แล้ว
ใช่ใช่
นะคะด้านข้างนี้จากตัวบ้านจนถึงกำแพงประมาณกี่เมตรคะพี่
ประมาณ 3 เมตรค่ะ
อ
ค่อนข้างค่อ๋นข้างใหญ่เลยนะคะอืม
อ 3 เมตรติ๊งว่าดูจากระดับสายตานี่ลึกประมาณ12
อืม
เมตรนะ
มีค่ะ
จริงๆสร้างออฟฟิศได้อีก1ออฟฟิศด้วยหรือโกดังก็ได้นะคะงั้นใครที่จะเป็นแม่ค้าออนไลน์ก็ได้หรือว่าที่อยากได้บ้านที่แบบเหมือนมีพื้นที่เก็บสต็อกสามารถหลังนี้นะเป็นหลังที่พี่ติ๊งแนะนำจริงว่าน่าสนใจมากๆเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่าค่ะไปค่ะ
ใช่ ใช่ <chuckles>
โอ้ยสีบ้านสวยมาก สวยจริงๆค่ะทุกคนอยากให้ได้เห็นของจริงว่าสวยและดูอบอุ่นขนาดไหนสำหรับหลังนี้พี่เอ๊ะมีแรงบันดาลใจยังไงคะกับการที่รังสรรค์สีออกมาได้ละมุนขนาดนี้ต้องให้เล่าค่ะ
ก็อยากจะให้บ้านดูอบอุ่น แล้วก็แบบว่าคุมธีมให้มัน match กับตัวกระเบื้องที่อยู่ด้านข้างของตัวบ้านซึ่งมันเป็นของโครงการดั้งเดิมมาอยู่นะคะ
งั้นเดี๋ยวให้พี่เอ๊ะลองเล่าให้ฟังว่าโซนนี้ค่ะมุมนี้เป็น set up กันไว้เป็น living room เนาะ
ใช่
แล้วเราให้สียังไงและทำไมมุมนี้ถึงได้ทำเป็นผนังตกแต่งคะในส่วนของห้องนี้
ในส่วนของห้อง living room นะคะเราตกแต่งผนังเพิ่มแล้วเราก็ตัดสีของผนังด้วยเพื่อให้ดูมีลูกเล่นนิดนึงในส่วนของสีเนี่ยเราพยายามที่จะคุมโทนให้มันแมทช์แต่ตัดกันนะก็รู้สึกว่าถูกใจมากเลย
<laughs> detail ห้องข้างล่างนี่นะคะถ้าน่าจะมีถึง3สีเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
น่าจะมีถึง3สีแล้วเราใช้การตัดสีที่ตัดกันจริงๆมันก็เลยทำให้ห้องนี้ดูมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้น
ใช่
นะคะเดี๋ยวพี่ติ๊งพาไปดูมุมอื่นของตัวบ้านกันดีกว่าค่ะ ว้าวสำหรับมุมนี้นะคะเป็นมุมที่ พี่เอ๊ะ set up ให้เป็นมุมอะไรของตัวบ้านค่ะมุมนี้
อันนี้ตั้งแต่ตอนแรกคือตั้งใจว่าอยากจะทำเป็นที่ทำงานเป็นโต๊ะทำงานนะคะซึ่งเดิมเนี่ยมันเคยมีอิฐบล็อกแก้ว
จำได้ว่ามีบล็อกแก้วอยู่แถวแถวนี้เพื่อให้แสงเข้าบ้าน
อยู่ตรงนี้ ใช่ ใช่ค่ะ เข้า ค่ะอ่าฮะ
อ๋อ
แต่ก็ตัดสินใจทุบออกแล้วก็เพื่อที่จะแต่งผนังให้มันดูมีลูกเล่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มากขึ้นจริงๆก็คือถ้าลูกค้าที่มาอยู่บ้านหลังนี้ก็แค่เอาโต๊ะเก้าอี้มานะตรงนี้เป็นพื้นที่ใช้สอยที่สามารถทำงานได้เต็มที่จริงๆแล้วก็สามารถทำชั้นได้ด้วย
ใช่
มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่ทำให้เป็นอีกมุมหนึ่งของตัวบ้านที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะแอบมองไปเห็นด้านหลังค่ะนะคะด้านหลังเนี่ยเรามีเทคนิคในการตัดสียังไงนะคะโดยปกติสีเดียวกันหมดเลย
อืม
ถ้าเป็นลูกศิษย์พี่ติ๊งนะคะก็ต้องพยายามใช้ประมาณ3สีขึ้นไปค่ะเพราะว่ามันทำให้พอเข้ามาบ้านแล้วมันรู้สึกถึงอารมณ์บ้านมุมนั้นมันแบบอีกเปลี่ยนอารมณ์ซึ่งจริงแล้วตอนแรกที่พี่เอมาเรียนในความคิดของพี่เอพี่เอคิดว่าจะต้องทำแบบทาสีบ้านหลายๆสีไหม
อืม ไม่ได้คิดเลยค่ะเพราะว่าสมัยก่อนตอนที่เรามีบ้านเองเนี่ยเราไม่เคยคิดเรื่องทาสีหลายสีในบ้านแต่ว่าพอมาเรียนปุ๊บเรารู้สึกเออใช่เลยเนาะเพราะว่าแต่ละมุมอะมันควรที่จะแบบว่า ไม่แตกต่างกันบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะอือฮึ
ใช่ไหม ซึ่งเนี่ยถ้าแอบแบบกล้องต้องแพนนะคะก็จะเห็นว่าอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวซึ่งเคาน์เตอร์ครัวก็จะเป็นโทนสีเทา
ใช่
เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าการออกแบบบ้านหลังเนี้ยดิฉันเอาสีเทาเข้ามาลิงก์กับอะไรบ้างไปดูครัวกันว่าจะสวยเนียบขนาดไหนเพราะช่างแจ็คลงมือทำเองค่ะทุกคนไป เป็นไงล่ะโอ้โหครัวบอกเลยว่าเนียบมาก หลังนี้ช่างแจ็คบอกต้องลงมือทำเองเลย อยากให้พี่เอเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงได้เลือกเซตกระเบื้องออกมาประมาณนี้เราต้องเล่า story กันก่อน
อันนี้เรามีที่ปรึกษา
ใช่
ที่ช่วยแนะนำแบบว่าเพราะตอนแรกเนี่ยพี่เอไม่กล้าที่จะเลือกกระเบื้องสีนี้มา
สีอันนี้ออกเป็นเทาๆกะปิกะปินะคะมันเข้มมันเข้ม
รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะเข้ากันหรือเปล่า คนนี้ครูก็แนะนำว่าอันนี้แหละได้เลยแต่ใช่แต่แล้วก็ เคาน์เตอร์ด้วยสีขาวอันนี้ตอนแรกก็คิดว่า มันจะเลอะง่ายหรือเปล่านะคะแต่พอเอามาใส่แล้วโอ้โหมันสวยเลยอะค่ะคือครัวนี่เป็นอะไรที่ชอบมากๆ
เนียบมาก
เนียบมากค่ะ
ก็เดี๋ยวจะต้องเล่า story นิดนึงคืออย่างที่พี่เอเล่าไปนะคะก็จะมีเรื่องหน้า top ด้วยหน้า top เนี่ยสาบานเลย กระเบื้องตัวนี้ครั้งแรกทำบ้านพี่เอจริงๆเพราะว่าไม่ใช่ไม่กล้าทำสีขาวแต่ว่าไม่เคยกล้าใช้ texture ตัวนี้มันเป็นเรื่องของ texture ผิวนะคะซึ่งสีออกมาแล้วมันออกมุกๆเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าขาวเนี้ยดูแพงอันนี้ที่คิดนะคะแต่พอทำมาแล้วก็สวยจริงๆแล้วก็นอกจากความสวยของกระเบื้องนะคะฝีมือช่างสำคัญมากสำคัญมากก็พี่เอ็กก็ได้ความรู้ไปกับช่างแจ็คเยอะมากนะคะเพราะว่าอยู่กับช่างแจ็คตลอดก็จะรู้ว่าหลังจากนี้ไปถ้าไปเจอช่าง ใครเจอพี่เอ๊นี่เป็นผู้ว่าจ้างนี่เตรียมนะจ๊ะคุณต้องฝีมือเป๊ะนะจ๊ะเพราะว่า ช่างแจ็คเป็นคนบอกทุก step เลยว่างานออกมาเนี่ยเคาน์เตอร์ควรจะต้องออกมาในแบบที่สวยงามยังไง อยากให้พี่เอเล่าเรื่องหน้าบานนิดนึงค่ะว่าระยะหน้าบานต่างๆเนี่ยพี่เอคิดยังไงเพราะว่าอันนี้ติ๊งปล่อยให้พี่เอเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะเลือกวัสดุตัวไหนอยากให้พี่เอเล่าให้ฟังค่ะ
ก็คือหน้าบานเนี่ยตอนแรกช่างแนะนำว่ามันน่าจะเป็นสามหน้าบานอย่างนี้นะคะแต่ว่าพี่เอมองว่าแค่2หน้าบานเนี่ยมันก็เพียงพอแล้ว ก็เลยขอช่างแบบขอเปลี่ยน หน้าบานเนี้ยเป็นแบบลิ้นชักเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเก็บชามเก็บช้อนอะไรอย่างเงี้ย
ได้ใช้งานจริง
มันได้ใช้งานจริงๆใช่ค่ะซึ่งจริงๆแล้วมันทำให้คอสเพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะพี่เอ
ยินดี
ค่ะอยากได้แบบนี้อยากให้ลูกค้าแบบอยู่สบาย แล้วอย่าง sink เนี่ยพี่เอก็เลือกแบบ sink ใหญ่
แอบตกใจนะ
sink ใหญ่ให้เลย
ตอนที่พี่เอซื้อมาเนี่ยติ๊งว่าอุตะ พี่ sink ตัวนี้มันไม่ใช่อันถูกๆนะอันนี้คือเป็นหลุมใหญ่หลุมเดี่ยวหลุมใหญ่ แล้วก็เป็นสแตนเลสอย่างดีด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่ามองว่ามันล้างหม้อล้างกระทะได้สะดวก เราใช้งานจริงถ้าหลุมเล็กมันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
เป็นยังไงมั่งคะความใส่ใจของคนทำบ้าน มันต้องแบบนี้นักลงทุนมันต้องเป็นแบบนี้
แทนลูกค้าด้วยว่าทำยังไงลูกค้าถึงจะอยู่สะดวกสบายที่สุด
ใช่ ใช่ใช่ใช่แอบเหลือบไปเห็นในส่วนของปลั๊กต่างๆนะคะช่างแจ็คก็ได้ทำการฝังบล็อกไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งจริงแล้วอ่ะติ๊งเห็นหลากหลายนักลงทุนนะคะก็คือ บางทีจะต้องมีเป็นสายไฟเดินภายนอกอ่ะติ๊งว่ามันไม่สวยก็จะพยายามคอมเมนต์แล้วก็บอกช่างเสมอว่าขอเป็นทำมาขนาดนี้แล้วขอให้เป็นบล็อกฝังนะก็จะออกมาเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวให้พี่เอ๊ะแนะนำในเรื่องของห้องน้ำกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างข้างล่างค่ะเชิญเลยค่ะ
ห้องน้ำเนี่ยของเดิมเขาก็แบบดีอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นชักโครกหรือว่าอ่างล้างหน้า
มีก๊อกด้วยนะคะสายชงสายฉีดเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะได้แล้วก็แอบมีเปลี่ยนกระจกเนาะ
ใช่ใช่ อ่า
สวยๆเลือกลายเป็นลายไม้ค่ะให้เข้ากับตัวบ้านเดี๋ยวให้พี่เอพาขึ้นไปชมด้านบนกันต่อเลยค่ะ โอ้ยชอบมาก ที่นี่คือบันไดราวบันไดเป็นสเลดหมดเลยนะคะแล้วไม่ได้สเลดแบบบางๆนะ จับแล้วแบบไม่กองแกงเลยนะจ๊ะชอบอีกแล้วที่นี่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคะมีมุมที่เป็นห้องพระด้วยแล้วอีก2ห้องด้านหลังก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ จุดเด่นใครที่มีห้องพระแล้วก็มีพระพุทธรูปเยอะๆที่นี่เหมาะมากๆค่ะเดี๋ยวพาเข้าไปดูห้อง Master Bedroom กันค่ะ เดี๋ยวให้พี่เอลองเล่าเรื่องราวของห้องนี้ให้ฟังค่ะว่ามุมไหนเตียงอะไรยังไงเรา set up ไว้ยังไงคะ
เรา set up หัวเตียงเอาไว้มุมนี้นะคะเนื่องจากว่ามันเป็นทิศเหนือนะคะแล้วก็ ไฟอะที่ติดไว้นี่คือเรา ยึดหลักตามฮวงจุ้ยก็คือไม่ให้แสงส่องลงตรงๆมาที่เตียงส่วนมุมนี้นะคะเรา เพิ่มบล็อกช่องลมให้เพื่อที่จะติดไฟแล้วกลางคืนเวลาเปิดมันก็จะแบบมีแสงไฟส่องไปก็จะดูละมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่า texture ของบล็อกช่องลมเนี่ยมันทำให้บ้านดูไม่เหมือนคนอื่นแล้วเนาะ
ใช่
แล้วเราก็สามารถตัดสีได้ด้วยในส่วนของบล็อกช่องลมพื้นที่ใช้สอยในส่วนของ master bedroom ถือว่ากว้างเนาะ
กว้าง
ส่วนมุมด้านนู้นก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้า แต่แล้วก็มีระเบียงด้านนอกด้วย
ใช่
แอบไปดูห้องน้ำกันดีกว่าว่าเฮ้ยมองปุ๊บเห็นแล้วแบบพี่กระเบื้องดีมากอ่ะ
สวยเลย
โอ้สุขภัณฑ์เขาคือเป็นตัวแพงนะเนี่ย
เปลี่ยนให้ใหม่ ใช่
แม้กระทั่งพวกที่เป็นพวกก๊อกต่างๆก็คือแบบตัวแบบนี้คือไม่ใช่ราคาหลักร้อยค่ะเป็นราคาหลักพันจริงๆซึ่งถือว่าถ้าใครได้หลังนี้ไปนะพี่ติงว่า คุ้มมากๆนะคะสำหรับห้องนอน master แล้วก็มีห้องน้ำในตัวขนาดนี้นะคะไปพาไปดูห้องนอนอีก2ห้องนอนด้านหลังกันค่ะ
สำหรับชั้น2นะคะมันก็มีห้องน้ำอยู่2ห้องอันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะที่แบบว่าใช้รวม
ของ2 ห้องข้างหลังแอบมาเห็นด้านข้างหลังนะคะสำหรับโครงการนี้นะคะก็คือ
ของ 2ห้องด้านหลัง
ห้องนอนข้างหลังมีขนาดไม่เท่ากันสำหรับโครงการนี้ห้องนี้คือ9ตารางเมตรนะคะแต่ห้องนี้น่าจะมีประมาณ12ตารางเมตรเราพา on tour กันทั้งหลังแล้วเดี๋ยวติ๊งแอบไปเห็นพื้นที่ข้างหลังอีกนิดนึงค่ะของตัวบ้านอยากจะให้ทุกคนได้ไปดูกันว่าพื้นที่หลังบ้านเลยนะคะมีพื้นที่กว้างขวางเตะฟุตบอลได้กันขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ โอ้ย พื้นที่ข้างหลัง กว้างมากนะคะแล้วก็ทำหลังคาคลุมเอาไว้ถือว่าเป็นพื้นที่ใช้สอยเลยทีเดียวนะคะ พี่เอสเรา set up เอาไว้ในส่วนของตรงนี้จะเป็นลานซักล้างไหมคะ
ใช่ค่ะไว้สำหรับเครื่องซักผ้า
นี่นะคะเป็นเครื่องซักผ้าติดไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะมีท่อน้ำทิ้งมีก๊อกให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็บริเวณตรงนี้โอ้โหกระเบื้องอันนี้ที่จำไม่ผิดติ้งให้พี่เอตัดสินใจเอง
ติดไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว ใช่
ถือว่าเลือกออกมาได้สวยนะคะแล้วก็ดูไม่ลายตาสวยสวยสวยเพราะตอนที่ปูอันนี้ติ้งยังยอมรับว่าติ้งปล่อยพี่เอไปเลือกเองเลยจริงๆนะคะถือว่าออกมาแล้วได้สวยมากๆเลยนะคะ แท้งน้ำตรงนี้นี่ โหใหญ่มากอะ
ใหญ่ค่ะ
ปกติไม่เคยใช้ใหญ่ขนาดนี้
ไม่ ค่ะใช่ค่ะ
ประมาณ 1,500 ลิตรไหมคะ
ใช่
โอ้โหนี่คือถ้าน้ำ
ก็คือเก็บน้ำกันแบบได้หลายวันเลยถ้าน้ำไม่ไหลอ่ะ
ถ้าน้ำไม่ไหล จริงๆด้วยนะคะพื้นที่ใช้สอยข้างหลังเนี่ยที่อยากจะให้ทุกคนได้มาดูกันเพราะว่าอยากจะเห็นว่าเห็นไหมคะพื้นที่กว้างมากจากตัวบ้านจนถึงกำแพงรั้วนะคะ3 เมตรพื้นที่รอบบ้านเนี่ยถ้าใครที่อยากได้พื้นที่สอยเยอะๆจริงๆพี่ติ๊งแนะนำเลยนะคะแล้วก็พี่เอได้ทำหลังคาคลุมเอาไว้แล้วซึ่งมันคือพื้นที่ใช้สอยจริงๆนะคะเป็นยังไงบ้างคะ เราได้ฟังทุกอย่างวันนี้ให้พี่เอได้เล่ารายละเอียดของบ้านหลังนี้แล้วอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีราคาเท่าไหร่แล้วมีโปรอะไรบ้างมีของแถมอะไรบ้างเดี๋ยวต้องพากันไปชมกันนะคะว่ารายละเอียดจริงๆมันเป็นยังไงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนได้ชมกันตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงช่วงท้ายคลิปนะคะบอกเลยว่าบ้านหลังนี้นะคะเป็นผลงานที่พี่เอ๊ะได้ตั้งใจทำจริงๆแล้วก็บ้านหลังนี้ออกมาได้อบอุ่นนะคะแล้วก็รับรองว่ามาแล้วคือไทยได้หลังนี้ไปพี่ติ๊งถือว่าสุดคุ้มนะคะสำหรับทำเลลำลูกกาคลอง4คือหายากมากในพื้นที่ดิน 48 ตารางวาแบบนี้นะคะอยากให้ทุกคนที่กำลังหาบ้านโซนลำลูกกาแล้วไม่ควรพลาดที่จะแวะเวียนมาชมบ้านหลังนี้กันเลยนะคะอยากให้พี่เอเล่ารายละเอียดของบ้านหลังนี้เลยค่ะแล้วก็ราคาพิเศษอะไรยังไง
คือมันพร้อมอยู่เลยอะค่ะเพราะว่าคิดมุมต่างๆไว้ให้ลูกค้าก็แค่อาจจะมาจัดเฟอร์นิเจอร์อีกนิดหน่อยสิ่งที่เพิ่มเติมคือแถมให้เนี่ยปั๊มน้ำที่เปลี่ยนให้ใหม่เลยก็แทงน้ำขนาดใหญ่ก็แอร์อีก2ตัว
แล้วหลังนี้ราคาเป็นยังไงคะพี่เอ
หลังนี้พี่ตั้งไว้ที่3.2 ล้านค่ะ
3.2 ล้านบ้านแฝด48 ตารางวา3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ
ใช่จอดหน้าบ้าน
1 ที่จอดรถแต่ว่าจอดหน้าบ้านได้เพราะว่าถนน
ได้ 2คัน
บอกว่าถนนหน้าบ้านคือกว้างมากนะคะ
ใช่
งั้นถ้าใครเขาดูคลิปนี้แล้วเขาสนใจเขาจะติดต่อพี่เอเบอร์ไหนยังไงคะ
เบอร์ 081-809-9936 ค่ะ
อยากให้พี่เอ๊ะฝากเพจของพี่เอ๊ะด้วย
เพจซื้อขายบ้านคอนโดที่ดิน by พี่เอ๊ะค่ะ
เดี๋ยวไปติดตามผลงานพี่เอกันต่อนะคะ นอกจากหลังนี้แล้วเดี๋ยวพี่เอจะทำหลังอื่นต่อให้ทุกคนได้ follow กัน
ใช่
สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ที่ทุกคนได้ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ พี่ติ๊งเชื่อเหลือเกินว่าใครที่อยากจะมีบ้านนะคะ ที่มีสไตล์เป็นของตัวเองแล้วถูกอกถูกใจในแบบนี้นะคะ ก็อยากให้ follow แล้วก็ติดตามผลงานเพจของพี่ติ๊งแล้วก็เพจของพี่เอกันต่อๆไปนะคะ รับรองว่าเราสองคนจะพยายามทำผลงานดีๆออกมาให้กับลูกค้าที่อยากมีบ้านจริง ๆ แบบสวยแล้วก็สมบูรณ์แบบให้ลูกค้าได้เลือกซื้อหากันค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย